สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ของเชื้อไวรัสอีโบลานะคะซึ่งก่อนหน้านี้รายการของเราก็ได้ติดประเด็นนี้มาโดยตลอดค่ะแต่ว่าล่าสุดตอนนี้ทิศทางของจำนวนผู้ป่วยนั้นก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะลดลงเลยนะคะล่าสุดนะคะมีการตรวจพบในส่วนของจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการพบผู้ป่วยมากถึง7ประเทศทั้งในยุโรปแล้วก็อเมริกาถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มคนเล็กๆก็ตามแต่ก็มีความกังวลว่าอาจจะเกิดการแพร่ระบาดถ้าเกิดว่าไม่หามาตรการสำคัญมาป้องกันในช่วงเวลานี้นะคะดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลารวมไปถึงมาตรการสำคัญที่ประเทศไทยของเรานั้นจะต้องมีการตื่นตัวและกระตือรือร้นในการร่วมด้วยช่วยกันป้องกันทั้งในส่วนของการระบาดแล้วก็ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือกับประเทศที่ต้องการความช่วยเหลือด้วยนะคะรายละเอียดทั้งหมดนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้จากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งความสงบ ความดีงาม การรักษาศีลเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่จะละเว้นความชั่วการเบียดเบียน ย่อมเกิดกระแสแห่งความดี ความเมตตา ศีลห้าจึงเป็นศีลขั้นพื้นฐานที่จะให้มนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ ทุกครอบครัวมีศีลห้าอยู่ดีมีสุข
สีเลนะ นิพพุติงยันติตัสมา
สังคม ประเทศชาติสงบ
สีลังวิโส
ร่มเย็น
เย
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง